เมื่อกล่าวถึงอานิสงส์ของการทำวัดสวดมนต์ อาตมาขอสรุปเป็นสองประเด็นด้วยกันก็คือการ คุ้มครองป้องกันภัยที่อยู่ข้างนอก กับการคุ้มครองป้องกันภัยที่อยู่ข้างใน การคุ้มครองป้องกันภัยที่อยู่ข้างนอก พระพุทธเจ้าท่านย้ำเตือนให้ พุทธศาสนิกชนสวดพระปริตร พระปริตรหรือมนต์นี่แหละแปลว่าคุ้มครองป้องกันรักษา ยามที่มีภัยเกิดขึ้น ภัยในบ้านในเมืองอันเกิดจากทุพพิกภัย ภัยข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล อุทกภัยภัยที่เกิดจากน้ำ วาตภัยภัยที่เกิดจากลมอัคคีภัยภัยที่เกิดจากไฟ ภัยเหล่านี้นั้น พระพุทธเจ้าย้ำเตือนให้ สาวกของพระองค์สวด พุทธมนต์หรือพระปริตร เพื่อให้พุทธมนต์หรือพระปริตรคุ้มครองป้องกันรักษาภัยเหล่านี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าเราจะทำอะไร มนต์เองก็จะคุ้มครองป้องกันรักษา ให้คนคนนั้น ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งมวล ที่เข้ามาเบียดเบียนบีฑาตัวเอง พระปริตรหรือมนต์ในความหมายที่สองคือการคุ้มครองป้องกันภัยที่อยู่ข้างใน ภัยข้างในคือภัยที่เกิดขึ้นจากราคะโทสะโมหะ ภัยที่เกิดขึ้นจากความโลภความโกรธความหลง ภัยตัวนี้นี่เอง ก็จะทำหน้าที่ในการเบียดเบียนจิตใจของเรา บั่นทอนใจของเราไม่ให้มีพลังไม่ให้มีอำนาจ เมื่อราคะโทสะโมหะเกิดขึ้น สติสมาธิปัญญาก็จะพลันมาลายหายไปจากใจของเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงย้ำว่า สติเตสังนิวารณัง สติเป็นเครื่องกั้นกิเลสทั้งหลาย กิเลสนั่นแหละคือภัย ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราสวดมนต์ สวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยากิน การสวดมนต์นั้นจัดได้ว่าเป็นสมถะ สมถะเป็นสมาธิชนิดหนึ่งที่เราได้ฝึกฝนพัฒนาตนเอง เมื่อเราฝึกฝนพัฒนาตนเองโดยใช้การสวดมนต์จิตแน่วแน่อยู่กับการสวดมนต์จิตก็จะมีสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัว เมื่อนั้นตัวสติสมาธิปัญญานี่แหละ จะคุ้มครองป้องกันภัยที่อยู่ข้างใน คือกิเลสอันได้แก่ราคะโทสะโมหะ ให้สิ่งเหล่านี้นั้นลดน้อยถอยลงไป แล้วจะเสริมพลังอันได้แก่ตัวสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา เมื่อพลังเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วทำลายภัยที่อยู่ข้างนอกแล้ว ก็จะนำทางเปิดทางให้เรานั้นทำลายภัยที่อยู่ข้างนอกได้เช่นเดียวกัน นี่คือเหตุผลที่สำคัญว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้เหล่าสาวก เริ่มต้นในการพัฒนาจิตปูพื้นของจิตด้วยการสวดมนต์เป็นเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นจึงเข้าสู่การบำเพ็ญจิตตภาวนาทำสมาธิภาวนา ให้จิตใจของเราได้เจริญด้วยสติสมาธิปัญญาสืบต่อไป ขอเจริญพร